รู้ไหมครับว่าแหวนวงใหญ่ๆ ที่ใส่ตรงนิ้วโป้งที่ผู้ชายคนจีนในยุคโบราณชอบใส่กันมันคืออะไร ในภาษาจีนนะครับ มันจะเรียกว่า 扳指 โดย 扳指 เนี่ยในยุคจีนโบราณจะเรียกว่า 射 นะครับ มีตั้งแต่สมัยยุคราชวงศ์ซังแล้วนะครับ ซึ่งราชวงศ์ซังก็คือก่อนราชวงศ์โจวอีกนะครับ พบเจอในสุสานของฟู่ห่าวที่เป็นแม่ทัพหญิงคนแรกของจีนนะครับ โดย 射 หรือ 扳指 เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยในการยิงธนูนะครับ เวลายิงธนูใช่ไหมครับ เขาก็จะจับธนูอย่างนี้ แล้วก็มันจะเอาไม้เนี่ยไว้ตรงนี้แหละ เพื่อป้องกันการเสียดสีระหว่างไม้กับนิ้วของเรานะครับ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการยิงธนูนะครับ โดยยุคสมัยราชวงศ์ชิงเนี่ยก็จะเห็นค่อนข้างเยอะนะครับ โดยก่อนที่ราชวงศ์ชิงจะเข้ามาอยู่ในประเทศจีนหรือว่าแผ่นดินใหญ่ครองอำนาจเนาะ เขาจะใช้ 扳指 ที่ทำมาจากกระดูกของกวางนะครับผม แต่พอหลังจากที่เขาได้สถาปนาราชวงศ์ขึ้นมาเนี่ย เขาก็มีการใช้วัตถุที่มันดูหรูหราขึ้น ดูดีขึ้น ดูแพงขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหยก หิน งาช้าง ก็ว่าไปนะครับ แล้วก็ตอนหลังๆก็เริ่มกลายเป็นเครื่องประดับนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านั้นก็จะเป็นตัวช่วยในการยิงธนูนั่นเองนะครับ อยากรู้อะไรแบบนี้อีกไหม คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ